เดี๋ยวโอ้โห ต้องบอกเลยว่า น่าส่องมากเลยฮะตรงนี้ จอดตรงนี้เลยนะฮะทุกคน <laughs> โอ้โห นี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่านู่นแบบน่ารักมาก สวยมากนะ ฮะเดี๋ยวเราไปส่องกันเดี๋ยวเราไปส่องกันข้างในดีกว่านะ ผมบอกเลยว่าแจ่มมากเลยนะฮะ
สาวด้วยครับ
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ เสื้อชมพูอ่ะ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวไปเดินดูข้างในกันดีกว่านะทุกคนนะน้องครับ พี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ได้ไหม ดรีมซุปเปอร์ครับ สายแรง สายซิ่ง โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีนะฮะ นี่ตอนนี้ผมอยู่ร้านซ่อมนุ่นบักซีเอ็มนะทุกคน ผมอยู่ร้านซ่อมนงเจริญยนต์อำเภอนาเชือกนะฮะซึ่งเป็นร้านของ ครอบครัวของผมเองนี่น้องปรามนะฮะ มา สำหรับช่วงนี้นะทุกคนอยู่ในช่วงของนายมะตูมบิดครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะฮะ ไป ทุ่งทานตะวันที่อำเภอนาดูนะฮะซึ่งห่างจาก อำเภอนาเชือกประมาณ สักยี่สิบกว่าโลทุกคน วันนี้เรามากับน้องปาล์มนะฮะแล้วก็เพื่อนน้องปาล์มนะฮะเนี่ยก็จะมีอีกสมทบกันอีกนะฮะ สองสามคันนะทุกคน ก็เดี๋ยวทยอยตามกันมานะฮะว่าติดภารกิจกันอยู่นะฮะ นี่เดี๋ยวพามาทางลัดนะฮะทุกคน เราจะไม่ผ่าน สี่แยกไฟแดงนะฮะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ชุมชนคนเยอะนะฮะรถเราอาจจะมี เสียงดังนิดนึงนะทุกคนนะอืม โอเคทุกคนนี่เราก็มารับน้องอีกคนหนึ่งนะฮะต้องบอกเลยว่าอะไรจะชิลขนาดนี้นะฮะ น้องบอกว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะฮะ ก็ต้องแบบ โอเพนนิดนึง <laughs> อ่ะไป เราก็จะไม่ไปเร็วกันนะเพราะว่าน้องไม่ได้ใส่หมวกนะ <laughs> โอ้ ก็แนะนำนะฮะ ออกทริปเที่ยวกันก็ใส่หมวกกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าขากลับนี่แมงน่าจะตามตานะทุกคนนะ <laughs> ไป ไปกันต่อทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าบ้านหนองโพนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปวาร์ปเจอกันอยู่ที่ นาดูนเลยนะทุกคนไป <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาสู่อำเภอนาดูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะไปอีกเส้นหนึ่งนะฮะเราจะเลี้ยวขวานะทุกคนนะ เราจะไม่ไปตรงสี่แยกนะฮะ <laughs> มันจำไม่ได้มันเคยมานานแล้วนะ เออ มันผมมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆอ่ะทุกคน แต่เราจะไม่ไปซอยตรงตรงสี่แยกนะ เพราะว่า เราจะไม่เอาบัก แหล่ของเราไปเสี่ยงนะทุกคนนะ <laughs> เอา โอ้ตำรวจ เบาๆเบาๆ โอ้ยแม่สาวน้อย <laughs> เสี่ยวใช่ไหม โอ้รถจราจรเมื่อกี้ทุกคน โอ้โห จะเกมไหมเนี่ย อืม ก็เสียวๆอยู่นะ อืม เดี๋ยวเราไปถามคนแถวนี้ก่อนนะครับว่า ทุ่งทานตะวันอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะ นี่เราก็ถึง พระธาตุนาดูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปถาม คนแถวนี้กันดีกว่านะทุกคนนะ ก็โหผู้สาวเจ้าคือมาผู้งามผู้ขาวแท้ อ่าโทษนะครับ ทุ่งทานตะวันนี่ไปหม่องไหนครับ อ๋อ อ๋อ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับผมผมมาอีกทางหนึ่งทางพุ่นครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจอดท้ายรูปมันนี้กัน นี่ นี่ก็น้องปาล์มนะครับผมเวฟร้อยเอสนะครับ ชื่ออะไรครับ ฟุก ฟุกน้องฟุกนะครับ เวฟร้อยสิบไอเดิมๆตรอนะครับผม หมวกโอเพ่นนะทุกคน <laughs> กี่ฟุ้นขอตามมาแล้วอ่ะ เราก็มาถึงพระธาตุนาดูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงทุกคนสวยไหมเดี๋ยวผมจะเดินมาฝั่งนี้นะทุกคนนะ อ่าเป็นไงทริปที่แล้วเรามีสองคนนะฮะทริปนี้เรามาสามนะฮะ โอ้โหโอ้โหโจจ้านมากเลยครับโจจ้านเลยนี่ร้อยสิบไอ ดำสวยๆเลยนะครับ โอ้โห จริงร้อยสิบไอทำไมเยอะจังเลยนะวัยรุ่นแถวนี้ โอเคเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปทุ่งทานตะวันกันต่อแล้วทุกคน โอเคทุกคน ก็ ตรงนู้นเป็นพระธาตุนะครับผมแล้วก็มาบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้สวนทุ่งทานตะวันนะทุกคนนะ ก็ถ้าใครมานะเจอสี่แยกนาดูนะฮะ เลี้ยวเข้ามานะฮะก็จะเจอทุ่งทานตะวันเลยนะทุกคนนะนี่ ทุ่งทานตะวันก็จะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะขี่เลยไปก่อนนะทุกคนนะ อ่า เดี๋ยวโอ้โห ต้องบอกเลยว่า น่าส่องมากเลยฮะตรงนี้ จอดตรงนี้เลยนะฮะทุกคน <laughs> โอ้โห นี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่านู่นแบบน่ารักมาก สวยมากนะฮะเดี๋ยวเราไปส่องกันเดี๋ยวเราไปส่องกันข้างในดีกว่านะ ผมบอกเลยว่าแจ่มมากเลยนะฮะ
สาวด้วยครับ
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ เสื้อชมพูอ่ะ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวไปเดินดูข้างในกันดีกว่านะทุกคนนะ มันจะไม่หายใช่ไหม
ไม่น่าหายครับ
<laughs> มันไม่น่าหาเนาะเออ <laughs> ล็อกคอไปก่อน
เพื่อความแน่ใจ
<laughs> ล็อกแล้ว มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูน้องเสื้อชมพูกันดีกว่า มาทุกคน เดี๋ยวเรา จะเดินกันเข้าไปข้างในนะฮะเดี๋ยวผมขอจัดผมนิดนึงนะทุกคนนะ ขอเซ็ตเซ็ตผมนิดนึงนะทุกคนนะเป็นไงเป็นไง โอเคโอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราไปขอถ่ายรูปกับน้องเขาดีกว่านะทุกคนนะ บอกเลย นี่พื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สวยมากเลย น้องครับ พี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ได้ไหม น้องน้องจะเดินกลับไปแล้วใช่ไหมแบบไปถ่ายตรงมอไซค์ตรงนู้นอ่ะ พอจะได้ไหมครับ ชื่อชื่ออะไรครับ น้องตองนะครับน้อง น้องแพร ชื่อตุมตามนะครับนี่รถคันนี้เลยครับ ทักมาหน่อยนะเดี๋ยวส่งรูปไปให้ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป ดูสาวๆกันต่อนะทุกคนนะบอกน้องน่ารักมากน้องยอมให้ถ่ายรูปด้วย เราก็ฝากติ๊กเกอร์ไปแล้วนะทุกคนนะนี่นี่นี่ ติ๊กเกอร์ช่องนะครับผมต้องบอกเลยว่า นะครับ ต้องบอกว่าไหนๆก็มาด้วยกันแหละ อ่ะน้องฟุก <laughs> ให้น้องฟุกด้วยนะทุกคนนี่ไง
โปรโมทช่องน้องหน่อยครับ
<laughs> เออโอเคก็เดี๋ยวเราไปเข้าข้างในกันต่อนะทุกคนนะน้องฟุกผมฝากถือหน่อย เดี๋ยวผม
ไม่หยอกกันครับ
แพนกล้องเลยน่ารัก <laughs> โอ้ยทรงดีมากเลยทุกคนนะมา
ทางนี้ไปทางนี้
ไปทางนี้ทางนี้อ่ะน้องน้องปาล์มเดินเลยครับเดินเดินถือกล้องไปเลยครับพูดไปเลยครับ
<laughs> ก็สวยมากนะครับผม โอ้น่ารักมาก คนก็เยอะมากเลยนะครับ
ตรงนู้นก็สวยนะครับ
ใช่ โอ้ ต้นไม้
มันอยู่ไกลในกล้องจะมองไม่เห็น
ต้นไม้ขาว
อืม อืม แสง ทุกคนครับ แสงช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับถ่าย กล้อง iPhone มากๆนะทุกคนนะ ต้องบอกเลยว่า ตรงนี้ก็น่าถ่ายนะทุกคนเป็นอะไรที่สวยมากและงานก็ดีมากๆเลยนะทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทุกคน ก็ได้เป็นเวลาที่สมควรแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะแต่ว่าเราจะไปกันแบบนิ่มๆเงียบๆนะฮะ ก็ต้องบอกว่าท่อเรามันเสียงดังนะทุกคนนะอืม วันนี้นะฮะเรามาทั้งหมด หนึ่งผมสองน้องฟุกสามน้องปาล์มนะฮะแล้วก็ มาใหม่อีกสองคันนะฮะผมเป็น ห้าคันนะทุกคนนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะห้าคันนะฮะวันนี้ รอบที่แล้วสองนะฮะรอบนี้ห้านะฮะ อันนี้น้องฟลุกนะฮะเวฟร้อยสิบเวฟร้อยนะฮะเวฟร้อยสิบไอนะฮะแล้วก็เวฟร้อยยี่สิบห้านะฮะ โอ้ไม่ได้แอคอยู่แล้วนะฮะใน การนี้นะฮะทีมงานคุณภาพนะฮะ ว่างก็มาด้วยกันนะทุกคน ตรงนี้เราต้องไปแบบเงียบๆเบาๆนะทุกคนนะ ถ้าน้องๆชอบคลิป แนวประมาณนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ ถ้าอยากให้ทำ อี พี ต่อไปก็คอมเมนต์กันได้เลยนะฮะผมฝาก ช่องนายมะตูมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะทุกคนอืมนะฮะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าวิวของนายมะตูมกำลังมานะครับผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปเพิ่มมากขึ้นนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปช่องกับผมเนี่ยวันนี้นี่นะนุ่นปตทนะทุกคนนะ ก็ ขอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมอืม สวัสดีครับไปแล้วนะเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันก่อนนะสวัสดีครับ